พี อาร์ มหาสารคามพามาหาคำตอบ คนที่เคยติดเชื้อโควิด แต่รักษาหายแล้ว สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติได้หรือไม่ วันนี้คุณหมอมีคำตอบค่ะ
ผู้ป่วยที่ตรวจพบเชื้อโควิดเนี่ยของมหาสารคามทุกคนเนี่ยจะถูกเข้าสู่กระบวนการรักษาที่โรงพยาบาลมหาสารคามแล้วก็โรงพยาบาลสุทธาเวชนะครับ โดยระยะเวลาการรักษาเนี่ย เมื่ออาการดีขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ สิบสี่ วัน นะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยในทางจังหวัดมหาสารคามได้ให้เราตรวจเชื้อผู้ป่วยซ้ำทุกรายก่อนกลับบ้าน เพื่อเน้นย้ำว่าผู้ป่วยรายนี้เชื้อเป็นลบแล้ว หรือเชื้ออยู่ในปริมาณน้อยมากๆ ซึ่งเป็นเป็นเชื้อที่ตายไปแล้วนะครับ พวกนี้โอกาสแพร่เชื้อเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ก็คือหลังจากกลับบ้านไปเนี่ย พวกเราจะให้ผู้ป่วยที่กลับบ้านไปเนี่ยทำการ self quarantine หรือว่ากักตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ยอีกเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้มากขึ้นนะครับ โดยหลังจากหายแล้ว ถ้าผู้ป่วยไม่ได้ไปรับเชื้ออะไรใหม่เนี่ยก็โอกาสแพร่เชื้อไม่มีแล้วครับ น้อยมากๆเลยนะครับ ตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เป็นไวรัสตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นหายแล้วก็คือหายเลยนะครับ ไม่มีการสะสมเชื้อไปอีกนานๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ ประชาชนครอบครัวเนี่ยได้มั่นใจว่าตัวผู้ป่วยที่กลับไปที่บ้านเนี่ยไม่อยู่ในสภาวะที่แพร่เชื้อแล้ว สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างปกติ แต่ว่ายังไงก็ตามคำว่าปกติในที่นี้ก็คงจะปกติแบบวิถีใหม่เนาะหรือแบบวิธีแบบ new normal ก็คือการใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างเหมือนที่เราปฏิบัติกันทั่วไปครับ โดยไม่ต้องกังวลครับ